เพลงลูกทุ่ง
ใช่มันของคู่กัน
นะฮะใครที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็รักเพลงลูกทุ่งนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่านิเทศจุฬานะครับเขากำลังจะจัดใหญ่นะจัดหนักนะฮะเตรียมจัดคอนเสิร์ตฉลอง 84 ปีลูก้ทุ่งไทยในวันอาทิตย์ที่
โอ
14 มกราคมปีหน้าต้นปีนะฮะแล้วก็มีการจัดงานแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ครับผม
ซึ่งงานแถลงข่าวนะคะของคอนเสิร์ตฉลอง 84 ปีลูกทุ่งไทยค่ะก็จัดขึ้นที่ณห้องประชุมดร.เทียมโชควัฒนาคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตฉลอง 84 ปีลูกทุ่งไทยค่ะความร่วมมือกันระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะซึ่งภายในงานแถลงข่าวก็มีขุนพลเพลงลูกทุ่งนะแฟนเพลงแล้วก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งสำคัญนี้นะฮะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะฮะของการฉลอง 84 ปีลูกทุ่งไทยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมเสวนา 84 ปีลูกทุ่งไทยไปยังภูมิภาคต่างๆแล้วนะฮะเพื่อรวบรวมครับองค์ความรู้จากครูเพลงแล้วก็นักร้องลูกทุ่งเนี่ยนะฮะมาจัดรวบรวมกันนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาแล้วก็ต่อยอดวงการลูกทุ่งนะครับให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอันนี้ดีมากๆเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับยังมีการผลิตครับสารคดีสั้นนะฮะแล้วก็จัดประกวดครับหางเครื่องระดับอุดมศึกษาไปพร้อมๆกับการเสวนาอีกด้วยครับผม
สำหรับคอนเสิร์ตเฉลิมฉลอง 84 ปีลูกทุ่งไทยนะคะจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะโดยจะมีนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานแล้วก็นักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงกว่า 60 คนเลยค่ะ
อาทิเช่นหน่อยไหมอาทิเช่นนะฮะแม่ผ่อง
อ๋อ
นะฮะผ่องศรีวรนุชนะครับตามมาด้วยพ่อชายนะครับพ่อชายเมืองสิงห์
ค่ะ งู
เพลินพรมแดน แจ็คธนพลสอนชัยเมฆวิเชียรยิ่งยงยอดบัวงาม ศิรินทรานิยากรนะฮะคัทลียามาราศีและอีกเพียบอ้าว
ว้าว โอ้โหนี่พี่รุ่งสุริยา
ผมบอกเล ยจัดข้ามวันข้ามคืนก็ยังได้
ติงนางนางนี่ไงพี่ลุง
ทั้งหมดนะฮะจะมาโชว์ลูกคอนะครับขับร้องนะฮะบทเพลงลูกทุ่งนะครับที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีนะครับพร้อมด้วยนักดนตรีไทยเดิมดนตรีสากลแล้วก็หางเสียงนะหุ่นกว่า100 คนบอกเลยไม่ผิดหวัง
หางเครื่องนี่เขามายกเซตยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนแล้วก็เมื่อกี้เหมือนบอกมีการประกวดด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
ก็การแสดงคอนเสิร์ต 84 ปีลูกทุ่งไทยครั้งนี้ค่ะเปิดโอกาสให้คอเพลงลูกทุ่งและผู้สนใจเข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนรับบัตรกันในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ค่ะก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook 84 ปีลูกทุ่งไทยสร้างสรรค์สู่สากลได้เลยค่ะ
สุดยอด
โอ้ตัวท็อปตัวท็อป
ผมบอกเลยงานนี้ อย่าพลาดจริงนะเพราะว่าดูฟรี
ดูฟรีด้วยอ่ะ
แล้วเพลงนะคุณเอ้ยเพลงของแต่ละท่านนะนักร้องนะผมบอกเลยอมตะฟังกี่ทีก็เพราะไพเราะ
60 ศิลปินที่จะมาเจอกันในงาน
จริงๆ